สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูป๊อปอายอีกเช่นเคยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันในหน่วยของเล่นของใช้ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูป๊อปอายมีเพลงใหม่มาสอนเด็กๆด้วย เดี๋ยวเราไปฝึกร้องเพลงกันก่อนเลยค่ะ เพลงเล่นแล้วเก็บ ผู้แต่งอาจารย์ศรีนวลรัตนสุวรรณค่ะ เดี๋ยวรอบแรกนะคะ คุณครูป๊อปอายจะร้องให้เด็กๆฟังก่อน1รอบ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ เล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย รอบต่อไปนะคะ เด็กๆร้องตามคุณครูป๊อปอายทีละ1วรรคนะคะ เด็กๆช่วยกันร้องนะคะ 1 2 3 เล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ รอบต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาร้องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปร้องเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ เล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย เล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่ว กันเก็บเอ่ย
ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่อง รู้จักของเล่นกันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ว่าของเล่นคืออะไร ประเภทของของเล่นนั้นมีอะไรบ้าง และของเล่นมีประโยชน์กับตัวเด็กๆอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ คุณครูป๊อปอายมีคำคล้องจองของเล่นมาให้เด็กๆได้ท่องไปพร้อมๆกับคุณครูป๊อปอายค่ะ เดี๋ยวเราไปท่องคำคล้องจองกันก่อนเลยค่ะ คำคล้องจองของเล่น ให้เด็กๆท่องตามคุณครูป๊อปอายทีละ1วรรคนะคะ ของเล่นของหนู มีอยู่ตามมุม เราไม่กองสุม จัดมุมให้ดี เรามีบล็อกไม้ รถไฟตุ๊กตา หุ่นสัตว์นานา น่ารักจริงเอ่ย รอบต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ของเล่น ของเล่นของหนู มีอยู่ตามมุม เราไม่กองสุม จัดมุมให้ดี เรามีบล็อกไม้ รถไฟตุ๊กตา หุ่นสัตว์นานา น่ารักจริงเอ่ย เด็กๆคะ คำคล้องจองที่คุณครูนำมาในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับของเล่น อ้าว แล้วในคำคล้องจองเนี่ย มีของเล่นอะไรบ้างคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีบล็อกไม้ รถไฟ ตุ๊กตา เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปเรียนรู้ในเรื่อง รู้จักของเล่นกันเลยค่ะ ของเล่นคือสิ่งที่เด็กๆเล่น แล้วเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน นอกจากนั้นของเล่นยังทำให้เด็กๆเกิดความรู้ มีความคิดจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ และของเล่นยังช่วยพัฒนาการทางด้านร่างกายให้เด็กๆแข็งแรง และช่วยให้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆทำงานได้ดี และทำงานได้ประสานสัมพันธ์กับดวงตาของเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหมคะ ว่าของเล่นที่เด็กๆเล่นในทุกๆวันนี้เนี่ย มีกี่ประเภทนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เดี๋ยวคุณครูป๊อปอายบอกให้นะคะ ว่ามีทั้งหมด 5 ประเภทค่ะ แล้วมีอะไรกันบ้างนะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ของเล่นประเภทที่1นะคะ ก็คือของเล่นที่ทำมาจากผ้าค่ะ ได้แก่ ตุ๊กตา หนังสือผ้านั่นเองค่ะ 2. ของเล่นที่ทำมาจากไม้ ได้แก่ ไม้บล็อก หรือไม้โยกค่ะ ของเล่นประเภทนี้นะคะ จะมีความอดทนแข็งแรง และใช้งานได้นานค่ะ 3. ของเล่นที่ทำมาจากพลาสติก ได้แก่ ลูกบอล เลโก้ และชุดอุปกรณ์ในการทำครัวค่ะเด็กๆ ของเล่นประเภทนี้นะคะ จะมีสีสันสวยงามมากๆเลยค่ะเด็กๆ 4. ของเล่นที่ได้มาจากวัสดุจากธรรมชาติ ได้แก่ ปืนก้านกล้วย ม้าก้านกล้วย และเรือจากกล้วยค่ะ และประเภทสุดท้าย ประเภทที่ 5 ได้แก่ ของเล่นที่ทำมาจากโลหะค่ะ ได้แก่ รถยนต์ เครื่องบิน และหุ่นยนต์ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักกับของเล่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นดูแลทำความสะอาดของเล่นของเด็กๆด้วยนะคะ เวลาที่เด็กๆเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ การบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆประดิษฐ์ของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ภายในบ้าน เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปผลงานของเด็กๆ ส่งมาให้คุณครูดูที่ไลน์ห้องอนุบาล 2/1 ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูป๊อปอายแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ